Vlog ที่แปลกมากคือ Vlog One Day ไปเซเว่นนะคะ ไปเริ่มเลย จะถ่ายตอนดึกๆนะคะ วิวข้างนอกก็จะมืดๆแต่สวยอยู่ อาจจะมีเสียงรบกวนนะคะ คลิปนี้ทั้งคลิปเลย Oh my god ไปกันต่อ ก่อนไปแวะเล่นกันก่อน นั่นก็คืออันนี้
ชนแล้ว
เจ้าลูกบอลพวกนี้น่ะ ไม่ใช่
ชนแล้วยกล้อเลย
เสียงรบกวนเยอะมาก ให้ลูกบอลพวกนี้เข้าไปในตะกร้าได้สักลูกหนึ่ง เราได้ศูนย์ลูก เอาใหม่ เอาใหม่
ยกล้อแล้ว
หนึ่ง สอง สาม
โอ้โห อย่างนี้เลย
ได้หนึ่งลูกนะคะ ไป จะ 1 นาทีแล้ว ไป พักโฆษณากัน
โยน กระเดี่ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวจะเดี๋ยวเสียวว่า ชมบรรยากาศหน้าบ้านกัน ไป อาจจะมืดๆหน่อยนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลามืดแล้ว ไปขึ้นรถกัน แล้ว ทางไปเซเว่นโคตรไม่ยาว บรรยากาศด้านนอกมืดมาก แล้วก็เสียงรบกวนเยอะมาก อาจจะยังไม่ได้ถ่ายนะ จะถ่ายตอนที่ออกจากซอยไปแล้ว เดี๋ยวมีคนตามมาได้ พักชมบรรยากาศสวยๆกับเสียงรบกวนเยอะๆกันหน่อยนะ ไปเยอะมากเลยครับ คลิปนี้ no sponsor no sponsor นะครับ ในกล้องคือมืดมาก ในกล้องคือแบบมืดมากเลยค่ะทุกคน ใกล้ถึงเซเว่นแล้ว นี่ แล้ว
ไปถ่ายเลยลูก
จบแล้วนะ โอ้ พอแล้วนะ โอ้ย ซ้ำไม่ทัน แต่ยังไม่ดับ ไปกันต่อ มะม่วง เอาแล้ว สีต่อไป สีเขียว ไฟหายไปไหนเนี่ย เอาใหม่ นี่ได้แล้ว น่ากินมาก รสโปรดเลย อร่อยมากๆ เลย ใกล้หมดแล้ว หมดแล้ว กินอีก กินอีก มาเบล ไปกินกัน กินครั้งนี้ขอไม่อัดคลิปนะคะ เพราะไม่งั้นมันจะยาวมาก จนลงไม่ได้ จบแล้วนะครับ ไม่มีต่อ EP แล้วนะ จบ